คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องมาชมแนวทางหวยนอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวัน พฤหัสบดีที่ยี่สิบเก้านะครับกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขเด่นที่ผมได้มา สำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางของประธาน เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับไม่เด่นอยู่ที่เจ็ดกับสามนะครับเข้าทุกนอยนะครับเข้าตั้งแต่เฉพาะกิจนะครับเจ็ดแปดพิเศษสามหนึ่งตัวเจาะนะครับปกติก็เจ็ดเจ็ดตัวเจาะ วี ไอ พี เก้าเจ็ดแล้วก็สามสามตัวเจาะเมื่อวานเข้าทุกนอยนะครับขอแสดงความดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดี ก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรจากทางช่องแอคโกบวกสูตรเอาไว้เรียบร้อยก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดหนึ่งกับศูนย์นะครับเพื่อความชัวร์สำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์ สองนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ หกแล้วก็ศูนย์ แปดสำหรับหนึ่งก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับสอง หนึ่ง สาม หนึ่งแล้วก็แปด หนึ่ง สามตัวเด่นก็จะมีหก สี่ หนึ่งนะครับหนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เบิ้ลก็จะมี อ่าสามตัวก็จะมีสอง ศูนย์ เก้านะครับแปด สี่ ศูนย์เจาะให้สามตัวเบิ้ลกันให้สี่คู่นะครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สามแล้วก็เจ็ด เจ็ดนะครับสำหรับสายเบิ้ล สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ